ติดหนี้ ติดหนี้เขา100,000หนูไม่กล้าบอกใคร
อะไรนะ100,000 100,000โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piploy Channel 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 นะคะ วันนี้นะคะทุกคนวันว่างๆของพลอยนะคะ ก็คือไม่มีอะไรทำแล้วก็ไม่รู้จะแกล้งใครดีนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะพลอยอ่ะไม่ได้อยากจะแกล้งเอ็กแล้วเพราะว่าแกล้งมาบ่อยพลอยก็เบื่อแล้วไม่รู้จะแกล้งใครคิดไปคิดมาพลอยอ่ะจะมาทำคลิปแกล้งแม่กับยายจะโทรไปบอกแม่กับยายว่าพลอยอ่ะติดหนี้ขอยืมเงินหน่อย100,000นะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราอ่ะมาคอยดูกันนะคะ ว่ายายกับแม่พลอยจะมีปฏิกิริยายังไง แต่ต้องบอกเลยว่าก่อนที่พลอยจะมาเปิดคลิปแล้วพลอยก็คิดแล้วคิดอีกนะ ว่าจะแกล้งดีไหมบ้านพลอยกับบ้านเอ็กจะแตกต่างกันมากนะคะ บ้านเอ็กเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะหัววัยรุ่น หัวสมัยใหม่นะคะ ทางบ้านเอ็กแต่ทางบ้านพลอยนะคะพลอยเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆ แล้วก็หัวโบราณมากๆมากของมากที่สุดนะคะ หัวโบราณคือสุดๆสุดๆเลย แล้วก็เจ้าระเบียบก็คือสุดๆเลยเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าเป็นยังไง แล้วในขณะที่พลอยเนี่ยโทรไปขอยืมเงิน100,000เพราะว่าพลอยติดหนี้แม่กับยายจะทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะจะขอแกล้งแม่กับยายค่ะทุกคน เพราะว่าแกล้งเอ็กอะเบื่อเบื่อทุกคนเดี๋ยวแกล้งบ่อยๆเดี๋ยวเอ็กก็จับได้เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆลองไปแกล้งแม่กับยายบ้างนะคะ แต่ก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ให้พลอยทำแผนนี้สำเร็จนะคะ แล้วก็ให้พลอยที่กล้าที่จะพูดออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าพลอยไม่รู้ว่าพลอยโทรไปแล้วอะพลอยจะกล้าพูดหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ คุณแม่สุดสวย
ฮัลโหล
แม่
อะไร
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรจะซักผ้า
เหรอ
นี่แหละ
ได้เข้าไปหายายบ้างเปล่า
เข้าแต่เข้าไปไม่ค่อย ไม่เจอยายหรอกสั่ง
แม่
ยายซื้อแคบหมูให้น้องแต่เข้าไปก็ไม่เจอยายหรอก
แม่
แม่เข้าไปตอนเช้าอ่ะยายไปทำงาน
เหรอแม่
อะไรอะไร
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไร
แม่
อะไร ได้ยิน
หนูไม่เรื่องรบกวนแม่
อะไร
หนูติดหนี้ เขา100,000อะแม่มีเงินให้หนูยืมเปล่า หนูไม่กล้าบอกใคร
อะไรนะ100,000 100,000โอ้ยโอ้ย
ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้มันบานปลาย
ถ้ายายรู้มึงเอ้ย
เปิดกล้อง
อะไร
<laughs> หนูนาคลิปแกล้ง
อย่ามาแกล้งแม่นะอย่ามาแกล้งแม่นะ
ตกใจหมดเลย
เออ อย่ามาทำ แกล้งอย่างนี้นะ เครียดขึ้นสมองเลยเครียดขึ้นสมองเลย
แค่นี้แหละ
อืม
จ้า
1 hour later.
โอ้ยหัวใจจะวายพลอยต้องขออนุญาตไม่โทรไปแกล้งยายนะคะเนี่ยแค่คำพูดไม่กี่คำแค่ประโยคแค่บอกว่าติดหนี้เท่านั้นแหละทุกคนแม่เครียดขึ้นสมองแม่จุกแม่พูดอะไรไม่ออกเลยนะตอนแรกแม่เงียบไปเงียบแบบ โอ้โหพลอยรู้เลยว่าแบบ ตอนนี้แม่กำลังจุกแม่กำลังจะพูดอะไรไม่ออกรู้เลยว่าเขาเครียดสุดๆทุกคนพลอยไม่กล้าโทรไปแกล้งยายยายพลอยก็แก่แล้วด้วย60 กว่าแล้วขออนุญาตผิดคำพูดนะคะพลอยขออนุญาตไม่แกล้งยายนะคะเพราะกลัวหัวใจยายจะวายด้วยนะคะยายแก่ๆแล้วไม่อยากให้แกเครียดมากไปกว่านี้แค่แม่พลอยคนเดียวพลอยก็รับรู้ว่าเขาเครียดแล้วนะคะทุกคนยังไงก็อย่าหาทำเจอกันคลิปใหม่ค่ะทุกคน